jk สวัสดีค่ะ พบกันในคลิปนี้นะคะ ขอนำเสนอให้ชมเป็นรถ Honda Civic Dimension นะคะ เป็นไมล์เรืองแสงค่ะ เรียกว่าเป็นตัวท็อปเลยทีเดียวนะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ ค่ะ รถสวยดูดีราคาประหยัดนะคะ เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เอกสารพร้อมโอนได้เลยนะคะ วิ่งทางไกลไปได้ค่ะ ใช้งานสะดวกกันแดดกันฝนก็คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะช่วงล่างดีเครื่องยนต์ วีเทค ประหยัดด้วยนะคะ นี่เป็นสภาพของภายในนะคะ รถน่าใช้เลยค่ะ ของแต่งก็เรียกว่าพอมีนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหวค่ะ วิ่งทางไกลได้สบายภาษีพรบหกเก้า เอกสารพร้อมโอนค่ะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจโทรคุยโทรนัดกันได้นะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป แอดใส่รายละเอียดและเบอร์โทรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ